สวัสดีค่ะ
มากินซอยจุ๊เนื้อน่องลายนะครับ เนื้อน่องลายแบบ สวยๆงามๆเลยครับเนี่ย อันนี้รูปแบบบาง โอเคมา แจ่วคมๆครับแจ่วบีคมๆเลยอ่ะ จัดเลยครับ ข้าวคั่วใหม่ๆ
อร่อยค่ะนุ่มเนาะเนื้อนุ่ม
ยอดมะกอกครับ เอากัวส่วนเอาอีกเหรอไอ้ส่วนของคุณนี่หน่อย แล้วอะ ไก่หนาหลังของมัน ฝนตก แบบ เปิดป้องเปิดสักมือ ก็มาแบบเมาหวานไปยังไง ก็เจียวนะเดี๋ยวนี้เลย เราจะไอ้ปัง เขาป้อนนี่เขาได้พ่อหาป้อนตั้งเหนือเขาเนี่ย ฝนตกดีดีครับน้องกับแก้วกับแก้วอ่ะ
อากาศเย็นดีเนาะ
มันจะขึ้นมากันนั้นขึ้นไหนมั้ง
เมื่อจอยเขาไม่เห็น เขาจะลองอย่างนั้นมือเหยียบให้มือปั่นเขา
เอาลองในมืออยู่ มือกันเดียวนั้น
ไอ้นั่งกินเลยนะกินนะ
แตงอร่อยเนาะ
เอาแตงจิ้มมันได้เหมือนแตงคมมันกินแตงคมดีๆอ่ะ
อร่อย
กินครั้งแรกนะครับ ตอนเช้า
ของเด็กครั้งแรกเลยค่ะ
อร่อย
คือ YouTube ลีอิดออกมาแทงนะอะไรมันจะนำมา
เดี๋ยวก่อน <laughs> ค่อยเป็นค่อยไป
ฮะ
ค่อยเป็นค่อยไป มันจ้างให้เขาไหลนู้น แต่ว่าเชื่อว่ามันเด่นเด่นมึงไทยนะ
ก็สั่งมึงไทยมัน
เหมือนกลัวมันแบบว่าเคี้ยวๆว่าเนี่ยมันแบบกลืนเนาะ เนาะโถยาเข้าไปมั้ง เนื้อหน่องลายมันเหนียวนิดนึงนะครับเคี้ยวยาก แตงนั้นไม่ปอกมันนำเมื่อไหร่
มันเต็มอ่ะ เขาไปค้าเขาไปกินน่ะ
ไม่ใช่
ขายเนาะ
เขาโผล่มาเด้ ไอ้ของมันนอนในไหนเนี่ย ค่อยนอนในพุ่นกับว่ามีคนอยู่ก็ ฮะ แล้วตอนเงินในแม่ทาเฮียงมั้ง มีเปี้ยบะ นายมีเจ้าท่อนนายมีเจ้าท่อนก็ ปัน 2000 เลยโยมือ
မိူဝ်ႈၵႆႈလႆႈ မိူဝ်ႈ 2000 ၼႃႇ မိူဝ်ႈၼႆႉၼေႃႈ။
ႁူႉလႄႈ ၶဝ်บอกกันเมื่อวาน
ပိူၼ်ႈမႃးပၼ်ႁႂ်ႈ
มาอยู่ในเดียวน่ะ
ၼႆႉ ၸႂ်ႉၵၼ်ၼႆႉၼႃႇ။
มันเหมือนเจ้าการเปิ้น มันจะสวยแล้วไม่มีอย่างกันนะดู เลี้ยงหมูเลี้ยงหางเป็นห้องเขาเป็นหางหลายในเป็นเรื่องค้าเนี่ย ในกลางเลยความจัง ให้อินเลี้ยงได้ไปเนี่ยว่า ถ้าว่ามันจะเป็นร้านเจ้าชาติเนาะ
โอ้มันไปนวมดอนนะว่า เขามีปีอันยัง
เขาเขียนชีวิตทงอ่ะ มันเดี๋ยวมาฉีดไอ้เฉยมาสอนอินก็ มาฉีดมันเนี่ย มันบอกฉลาดเนี่ยมันก็มากับ ไม่เหรอ
เขาเหมือนอ่ะ
หอมโดนอ่ะ
เอาว่ะ
มัน
แล้วก็พูดจ้ากันเนาะ
เอามา เอาลูกนั้นมาเลยช่วยอ่ะ
เอาลูกนั้นมาอะไรวะเนี่ยเด็กควบอ่ะ
ก็เตียงในพอดี
<laughs>
โอ้ยเลย
จัดไปแล้วถ่ายรูปอ่ะ <laughs> ปอถึงก่อน
ก็คือเบิ้นสีปุ๋ยสียา
มันสีหน้าแกนะ ก็ได้สินค้าอะไรนี่นะ
กะละ
มาแล้วจ้ะ
เก็บเลี้ยงอ่ะ
มันมากำต้มมันนำแบบบังไหม ไอ้บัง น่ะเปิดเมื่อกลุ่มกินก็เปิดกลุ่มปอก ไม่เหลือละ ยังอ่ะไอ้แบบเมื่อน้ำไม้ อ๋อเฮ็ดพาน
โอ้สวย
อะไรนั่นน่ะก็หาเลยมาเนี่ย ก็มองก็ใช้คิดทานเฮ็ดพานอะไรน่ะ
เก็บแหลมนี่จะตั้งมัน
มากินนั่นรีบตัว จิ้มดูแล มีร้านเป็นเดียอันทั้งก็
โอ้ย
ยังไงซองหลงก็หลานเนี่ย
เอาพอถึงต้อง
อ๋อ
คุณว่า
เอาเลยเนาะ
คุณไม่ถึงรู้
อ๋ออยู่ก็ดังแบบว่ามันนะ
ดีนะคุกจะได้ก่อนเนี่ยอันมาอยู่ให้พันเนี่ย
เก็บพันหัวมาจังนะ
มาเป็นนางเหลียงบนเพชรที่หาน่ะ
กูก็หาถุงละลายนั่นมัน
มันต้นแดงต้นเดิม
เป็นถุงเป็นกล่องนั้นเลย มันได้ที่แยกออกอยู่ ก็หานั่นหอมหอมนั่น
สด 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 ၶဝ်ပႆႁႂ်ႈၵႂၢင်ႈဝႃႈ။
ႁႂ်ႈၶႅမ်ႉမႃး။
ႁႂ်ႈၵေႃႈလူင်းၵၼ်ၼႃႇ။ ၵွင်လၵ်းၵွင်။
မၼ်းယင်းပႃးႁၢင်ႈၵၼ်ၼႃႇ။ โอเคครับ พี่น้อง มนต์ชีวิตคนไตต่างแดนก็ลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สำหรับซอยจุ๊เนื้อหน่องลายนะครับ นะ ส่วนที่เหลือกับแกล้มจะไปทำให้สุกก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆ ที่ติดตามพวกเรานะครับ แล้วก็หลานสาวนะครับ สวยหรือเปล่าไม่รู้นะคะ กระปิดกระปอย ขอบคุณครับ
ค่ะ
<laughs>